สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปในเรื่องของการสอนการใช้งานในส่วนของตัวคำสั่ง Area Sum นะคะเพื่อรวมพื้นที่นะคะ ในส่วนของตัวคำสั่งนี้นะคะผู้ใช้งานสามารถเรียกคำสั่งขึ้นมาได้เลยนะคะชื่อว่า Area Sum นะคะจากนั้นให้เราคลิกนะคะที่พื้นที่ปิดต่างๆนะคะ ในส่วนของตัว Area Sum ตัวนี้นะคะสามารถคลิก เลือกได้เลยนะคะเมื่อเราเลือกพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมันจะมีไฮไลท์สีเขียวๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราเลือกมาหรือว่าตัวโปรแกรมเขาคำนวณมาให้นะคะ ก็จะมีพื้นที่ทั้งหมดนะคะเท่ากับเท่านี้แล้วก็ตัว พื้นที่ที่เราคลิกไปก่อนหน้านี้นะคะก็จะมีเท่ากับเท่านี้นะคะ ก็สามารถหาพื้นที่รวมได้เลยนะคะ นอกจากที่จะหาพื้นที่รวมได้แล้วนะคะตัวโปรแกรม Area Sum เนี่ยก็ยังสามารถหาในเรื่องของตัว Volume นะคะตัว Radius นะคะ Distance ได้นะคะก็สามารถคลิกเลือกคำสั่งได้เลยนะคะอย่างเช่นตัว Volume นะคะเราจะหา Volume ของ เสานะคะเราก็สามารถคลิกเลือกที่คำสั่ง Volume ได้นะคะหรือว่าพิมพ์ตัว คำสั่งลงไปนะคะจากนั้นก็กด Enter ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะตัวโปรแกรมก็จะถามว่าต้องการที่จะเลือก Object หรือเปล่านะคะหรือว่าเราสามารถคลิกนะคะลากเส้นตัว Object นี้ได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นก็กด Enter ไป ตัว Command นะคะก็จะถามว่าความสูงนะคะที่เราต้องการที่จะคำนวณเนี่ยมันเท่ากับความสูงเท่าไหร่นะคะเราก็สามารถพิมพ์ความสูงลงไปได้เลยอ่ะแล้วก็ Enter นะคะ ในส่วนของตัว Volume นะคะเขาก็จะมีโชว์ขึ้นมาเป็น Volume เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้งานนะคะในส่วนของตัวคำสั่ง Area Sum นั่นเอง